แอปพลิเคชัน Y-Connect คือแอปพลิเคชันที่ทางบริษัท Yamaha Motor ได้พัฒนาขึ้น เพื่อให้สามารถแสดงผลการทำงานของรถจักรยานยนต์ บนโทรศัพท์สมาร์ทโฟน การติดตั้งแอปพลิเคชัน Y-Connect สามารถติดตั้งได้ทั้งบนโทรศัพท์สมาร์ทโฟน ระบบ iOS เวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดศูนย์ ขึ้นไป หรือระบบ Android เวอร์ชัน เจ็ดจุดศูนย์ ขึ้นไป ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้จาก App Store หรือ Play Store หรือสามารถสแกนจาก คิว อาร์ Code ในสมุดคู่มือประจำรถ ในการใช้งานแอปพลิเคชัน ภายหลังจากการกดเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน ผู้ใช้ต้องทำการเข้าสู่ระบบ ในกรณีที่ท่านผู้ใช้งานได้ลงทะเบียนไว้แล้ว สามารถกรอกอีเมล address พร้อมรหัสผ่าน เพื่อเข้าสู่ระบบได้ทันที สำหรับท่านที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนการใช้งาน สามารถลงทะเบียนการใช้งาน ตามระบบของแอปพลิเคชัน ซึ่งมีหลากหลายวิธีรองรับ ดังนี้ หนึ่ง ลงทะเบียนด้วยบัญชีผู้ใช้ Facebook โดยการคลิกแถบการเข้าสู่ระบบโดย Facebook พร้อมกดยอมรับข้อตกลงการใช้งาน หลังจากนั้นจึงกดเลือกบัญชี Facebook ที่ต้องการใช้งาน แล้วกดดำเนินการต่อ สอง ลงทะเบียนด้วยบัญชีผู้ใช้ Google โดยการคลิกแถบการเข้าสู่ระบบโดย Google พร้อมกดยอมรับข้อตกลงการใช้งาน หลังจากนั้นจึงกดเลือกบัญชี Google ที่ต้องการใช้งาน แล้วกดดำเนินการต่อ สาม ลงทะเบียนด้วยบัญชีผู้ใช้ Apple ไอ ดี สำหรับผู้ใช้ iPhone โดยการคลิกแถบการเข้าสู่ระบบโดย Apple พร้อมกดยอมรับข้อตกลงการใช้งาน ระบบจะนำเข้าสู่หน้าการลงทะเบียนด้วย Apple ไอ ดี จึงกดดำเนินการต่อ ระบบจะขอให้ยืนยันอีเมลที่ใช้กับ Apple ไอ ดี พร้อมเข้าสู่การยืนยันรหัสผ่าน หรือสแกนใบหน้า หรือสมัครสมาชิกใหม่ โดยการลงทะเบียนด้วยการกรอกข้อมูลส่วนตัว เริ่มจากการคลิกที่สมัครบัญชีผู้ใช้ใหม่ ซึ่งระบบจะเปิดช่องให้กรอกอีเมล address รหัสผ่านที่ต้องการตั้งค่า และทำการยืนยันรหัสผ่าน เพื่อเข้าสู่ลำดับถัดไป ลำดับถัดไปให้ผู้ใช้กรอกข้อมูลส่วนบุคคล คิดชื่อเล่น หรือชื่อผู้ใช้งาน ประเทศที่ใช้งาน วัน เดือน ปีเกิด เพศ พร้อมทั้งคลิกยอมรับข้อตกลงในการใช้แอปพลิเคชัน และนโยบายความเป็นส่วนตัวทั้งสองข้อ แล้วจึงคลิกถัดไป ระบบจะทำการยืนยันการใช้งาน ด้วยการแจ้งการส่งอีเมลไปยังผู้ใช้งาน ซึ่งผู้ใช้งานต้องทำการตรวจสอบอีเมลจากระบบที่ได้ส่งไป พร้อมทั้งกดยืนยันการใช้งานจากอีเมล หลังจากนั้น ระบบจะนำเข้าสู่การแจ้งยืนยันการใช้งาน ผ่านอีเมลที่ลงทะเบียนไว้ ซึ่งผู้ใช้งานต้องทำการเปิดอีเมลที่ถูกส่งมาจากระบบ แล้วทำการคลิกยืนยันการใช้งาน ผ่านลิงก์ที่ระบบส่งมาให้ในอีเมล เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการเข้าสู่ระบบและการลงทะเบียนผู้ใช้งาน ระบบจะนำเข้าสู่ขั้นตอนการจับคู่อุปกรณ์ดังภาพ การจับคู่อุปกรณ์สมาร์ทโฟนเข้ากับรถจักรยานยนต์ ภายหลังจากการลงทะเบียนเข้าใช้งาน ระบบจะนำผู้ใช้งานเข้าสู่การจับคู่อุปกรณ์ โดยผู้ใช้งานต้องทำการเปิดการใช้งานบลูทูธจากสมาร์ทโฟนที่ใช้เชื่อมต่อก่อน ระบบมีวิธีการจับคู่ สาม รูปแบบ โดยผู้ใช้สามารถเลือกวิธีใดวิธีหนึ่งได้ตามสะดวก หนึ่ง โดยการสแกน คิว อาร์ Code บนกล่องอุปกรณ์ ซี ซี ยู ทำการเปิดเบาะรถจักรยานยนต์ พร้อมเปิดฝาครอบแบตเตอรี่ออก จะพบอุปกรณ์ ซี ซี ยู ให้นำมาทำการสแกน ภายหลังจากการเลือกวิธีการจับคู่อุปกรณ์ โดยการสแกน คิว อาร์ Code บนกล่องอุปกรณ์ ซี ซี ยู ระบบจะแจ้งเตือนให้ทำการจับคู่กับอุปกรณ์ ซี ซี ยู พร้อมกดตกลง สอง โดยการสแกนบาร์โค้ดหมายเลขโครงรถ สามารถสแกนได้จากบาร์โค้ดระบุหมายเลขโครงรถที่ติดอยู่บริเวณบังโคลนหลัง เพื่อทำการจับคู่อุปกรณ์ โดยเมื่อเลือกวิธีการจับคู่ด้วยวิธีสแกนบาร์โค้ดหมายเลขโครงรถ ระบบจะเปิดกล้องเพื่อให้ตรวจจับบาร์โค้ดแล้วทำการยืนยันหมายเลขโครงรถที่ระบบแจ้ง ระบบจะแจ้งเตือนให้ทำการจับคู่กับอุปกรณ์ ซี ซี ยู พร้อมกดตกลง สาม โดยการกรอกหมายเลขโครงรถ เมื่อทำการเลือกการจับคู่วิธีนี้ ระบบจะนำเข้าสู่หน้าจอให้ผู้ใช้งานทำการกรอกหมายเลขโครงรถด้วยตัวเอง พร้อมกดยืนยันการจับคู่ ระบบจะแจ้งเตือนให้ทำการจับคู่กับอุปกรณ์ ซี ซี ยู พร้อมกดตกลง เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการใดกระบวนการหนึ่งจาก สาม วิธีที่กล่าวมาข้างต้น ทำการเปิดสวิตช์กุญแจรถจักรยานยนต์ เพื่อเปิดการเชื่อมต่ออุปกรณ์จากตัวรถ เมื่ออุปกรณ์จับคู่เสร็จเรียบร้อย ระบบจะแจ้งยืนยันการจับคู่ของอุปกรณ์ ซี ซี ยู อีกครั้ง เพื่อให้ผู้ใช้งานกดตกลง พร้อมคลิกยืนยันการจับคู่อุปกรณ์บลูทูธอีกครั้ง เมื่ออุปกรณ์จับคู่เสร็จเรียบร้อย ระบบจะแสดงการยืนยันการเชื่อมต่อสำเร็จ และขึ้นแสดงขอความยินยอมจากผู้ใช้ในการแสดงการแจ้งเตือนจากระบบ ระบบจะนำผู้ใช้งานเข้าสู่หน้าแนะนำวิธีการใช้งาน ซึ่งสามารถกดเลื่อนดูข้อแนะนำเบื้องต้นได้ อันประกอบไปด้วย คำแนะนำการบำรุงรักษา อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง ตำแหน่งที่จอดรถ การแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชัน Revs Dashboard และการแจ้งเตือนสายเรียกเข้า อีเมล และข้อความ พร้อมคลิกเริ่มต้นในหน้าแนะนำวิธีการใช้งานหน้าสุดท้าย การแสดงผลบนเรือนไมล์ การแสดงผลบนเรือนไมล์เป็นฟังก์ชันที่ช่วยให้ผู้ใช้ไม่พลาดในทุกการติดต่อ ซึ่งเมื่อผู้ใช้งานทำการจับคู่โทรศัพท์กับสมาร์ทโฟนเรียบร้อย และผู้ใช้งานผ่านขั้นตอนการแนะนำวิธีการใช้งาน เมื่อแอปพลิเคชันแสดงสถานะการเชื่อมต่อที่เรือนไมล์จะแสดงผลการเชื่อมต่อด้วยการแสดงสัญลักษณ์แอป และแสดงสถานะปริมาณแบตเตอรี่ของสมาร์ทโฟนในการเชื่อมต่อ พร้อมทั้งการปรับนาฬิกาที่เรือนไมล์ให้ตรงกับสมาร์ทโฟนที่เชื่อมต่อ ในการใช้งานขณะเชื่อมต่อ ระบบสามารถแจ้งเตือนสายเรียกเข้า หรือข้อความต่างๆแก่ผู้ใช้ โดยในส่วนของข้อความสามารถเลือกการแจ้งเตือนได้จากหลายแอปพลิเคชัน ทั้งนี้สัญลักษณ์แสดงสถานะแบตเตอรี่ของสมาร์ทโฟน จะกระพริบเตือนผู้ใช้ในกรณีที่สมาร์ทโฟนที่เชื่อมต่อคงเหลือแบตเตอรี่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ หน้าหลักของแอปพลิเคชัน หน้าหลักของแอปพลิเคชัน ประกอบไปด้วย ภาพโมเดลรุ่นรถ แถบเมนูหลัก การแจ้งเตือนสถานะการเชื่อมต่อของแอปพลิเคชัน ฟังก์ชันการแจ้งเตือนสถานะน้ำมันเครื่อง และแบตเตอรี่ Revs Dashboard แสดงยอดรวมระยะทางที่ขับขี่ และแถบเมนูลัดทั้งการกลับหน้าหลัก การแสดงอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง ตำแหน่งที่จอดรถ และการจัดอันดับ การตั้งค่าการใช้งาน การตั้งค่าการใช้งาน เพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถเข้าใจและใช้งานแอปพลิเคชันได้ง่ายขึ้น โดยการกดที่เมนูหลักแล้วเลือกหัวข้อ การตั้งค่า ซึ่งจะประกอบไปด้วยข้อมูลผู้ใช้ ซึ่งสามารถแก้ไขรายละเอียด รวมถึงเพิ่มที่อยู่ และหมายเลขโทรศัพท์ เพื่อการติดต่อได้ ทั้งชื่อ ที่อยู่ อำเภอ จังหวัด ประเทศ วัน เดือน ปีเกิด เพศ และหมายเลขโทรศัพท์ พร้อมกดตกลงเพื่อเก็บข้อมูล คำแนะนำในการบำรุงรักษา แนะนำให้เลือกเปิดไว้ เพื่อให้ผู้ใช้สามารถทราบการแจ้งเตือนจากระบบ การตั้งค่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เพื่อใช้เลือกการแจ้งเตือนแบบตั้งเอง หรือตั้งค่าตามระบบ ซึ่งในการตั้งค่าเอง สามารถเลือกตั้งค่าได้ ทั้งระยะทางและเวลา แสดงหน้าจอสแกน เพื่อการเปิดกล้องในการจับคู่อุปกรณ์ โดยการสแกน คิว อาร์ Code บน ซี ซี ยู หรือการสแกนบาร์โค้ดหมายเลขโครงรถ แนะนำให้เปิดไว้ ตั้งค่าแจ้งเตือนบนมิเตอร์ ผู้ใช้สามารถเลือกให้ระบบแสดงสายเรียกเข้า หรือข้อความบนเรือนไมล์ได้ รวมถึงสามารถเลือกให้มีการแสดงผลจากแอปพลิเคชันข้อความ หรืออีเมลอื่นๆ ได้จากที่นี่ อีเมลสำหรับแจ้งเตือนอาการผิดปกติ ผู้ใช้สามารถตั้งอีเมลปลายทาง ที่ต้องการให้ระบบส่งอีเมลการแจ้งเตือนปัญหาของรถจักรยานยนต์ได้ที่นี่ ซึ่งเมื่อรถจักรยานยนต์เกิดอาการผิดปกติ อีเมลจากระบบจะทำการแจ้งเตือนที่แอปพลิเคชัน และเก็บข้อมูลไว้ พร้อมทั้งส่งอีเมล แจ้งเตือนจากระบบไปยังปลายทางที่ได้ตั้งค่าไว้ โดยระบุหมายเลขของรถ วันเวลาที่เกิดเหตุ และสถานที่ที่ถูกระบุเป็นลิงก์แผนที่ของ Google Map หน่วยการตั้งค่าเป็นการเลือกแสดงผลหน่วยของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง ทั้งรูปแบบกิโลเมตรต่อลิตร ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร และรูปแบบไมล์แกลลอน ตั้งค่าภาษา ผู้ใช้สามารถเลือกภาษาที่จะแสดงผลบนแอปพลิเคชันได้ตามที่ถนัด การจับคู่อุปกรณ์เป็นการเลือกที่จะเปลี่ยนการจับคู่ของโทรศัพท์สมาร์ทโฟนไปยังตัวรถคันอื่น ข้อมูลรถ ผู้ใช้งานสามารถตั้งค่าส่วนตัวของข้อมูลรถได้ที่แถบเมนูนี้ ทั้งการเปลี่ยนรูปภาพไม่ว่าจะถ่ายภาพใหม่ หรือดึงข้อมูลจากคลังภาพ รวมไปถึงสามารถแก้ไขข้อมูลของทะเบียนรถ ชื่อรถและวันที่ลงทะเบียนได้ Revs Dashboard สามารถเข้าถึงได้สองช่องทาง ทั้งจากเมนูหลักของแอปพลิเคชัน และจากไอคอนลัดที่หน้าหลักของแอปพลิเคชัน Revs Dashboard เป็นฟังก์ชันการแสดงผลการทำงานของเครื่องยนต์บนสมาร์ทโฟน เพื่อแสดงการทำงานของเครื่องยนต์ ซึ่งสามารถแสดงผลได้สองรูปแบบ คือแบบครึ่งวงกลม และแบบแท่ง ฟังก์ชันการบำรุงรักษารถจักรยานยนต์ เป็นฟังก์ชันการแสดงผลการแจ้งเตือนสถานะของน้ำมันเครื่องและแบตเตอรี่ได้ เมื่อทำการตรวจสอบสถานะน้ำมันเครื่อง จะถูกแสดงระดับด้วยสีสามระดับ คือ สีเขียว หมายถึงน้ำมันเครื่องอยู่ในสภาพที่ดี สีเหลืองอยู่ในสภาพที่ควรตรวจสอบ และสีแดงอยู่ในสภาพที่ควรเปลี่ยน ที่มุมขวาของหน้านี้ จะเห็นไอคอนอยู่ สาม รูปแบบ เมื่อกดไอคอนรูปเฟืองด้านบนสุด ระบบจะนำเข้าสู่การตั้งค่าการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ที่สามารถเลือกแบบตั้งอัตโนมัติตามระบบ หรือตั้งค่าเอง หลังจากรอบการเช็คระยะครั้งที่สองไปแล้ว และยังสามารถตั้งแบบระบุระยะทาง หรือระยะเวลาได้ตามที่ผู้ใช้ต้องการ ไอคอนตัวถัดมา คือตัวกลางจะแสดงการอธิบายสถานะสีของน้ำมันเครื่องในแต่ละช่วงการตรวจสอบ สีเขียวอยู่ในสถานะใช้งานได้ตามปกติ สีเหลืองควรนำรถจักรยานยนต์เข้าตรวจสอบ และสีแดง หมายถึงควรเปลี่ยนทันที ไอคอนด้านบนตัวสุดท้ายด้านล่างเป็นการเข้าดูประวัติการตั้งค่าน้ำมันเครื่อง ซึ่งสามารถระบุได้จากการตั้งค่าใหม่ในแต่ละครั้งของการเข้ารับบริการ รวมถึงสามารถลบประวัติได้ ทุกครั้งที่รถจักรยานยนต์ได้ทำการเข้าเช็คระยะ ช่างควรทำการแนะนำหรือทำการกดตั้งค่าให้แก่ผู้ใช้งาน เพื่อความเที่ยงตรงของการแจ้งเตือนในครั้งถัดไป สำหรับหัวข้อ ค้นหาศูนย์บริการ ทางยามาฮ่ากำลังพัฒนาเพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถค้นหาศูนย์บริการใกล้เคียง หรือตรงตามความต้องการของลูกค้าได้ เมื่อทำการตรวจสอบสถานะแบตเตอรี่จะถูกแสดงระดับด้วยสี สาม ระดับ คือ สีเขียว หมายถึงแบตเตอรี่อยู่ในสภาพที่ดี สีเหลืองอยู่ในสภาพที่ควรตรวจสอบ และสีแดงอยู่ในสภาพที่ควรเปลี่ยน ข้อมูลการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง สามารถเข้าถึงได้สองช่องทาง ทั้งจากเมนูหลักของแอปพลิเคชัน และจากไอคอนลัดที่หน้าหลักของแอปพลิเคชัน ข้อมูลการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง เป็นฟังก์ชันการแสดงผล อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง ซึ่งสามารถแสดงให้ผู้ใช้งานได้ทราบอัตราสิ้นเปลืองของน้ำมันเชื้อเพลิง จากลักษณะการขับขี่ และสามารถประเมินค่าใช้จ่ายส่วนตัว ในส่วนของค่าน้ำมันเชื้อเพลิงได้ การแสดงผลมีทั้งรูปแบบรายเดือนที่สรุปผลค่าเฉลี่ย การใช้งานในแต่ละวันออกมา หรือแบบรายปีที่แสดงผลเป็นอัตราค่าเฉลี่ยของในแต่ละเดือน ซึ่งจะแสดงทั้งอัตราการใช้น้ำมันแบบเฉลี่ย ระยะทาง และปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้ไป พร้อมแสดงผลเป็นกราฟให้ผู้ใช้งาน ตำแหน่งที่จอดรถ สามารถเข้าถึงได้สองช่องทาง ทั้งจากเมนูหลักของแอปพลิเคชัน และจากไอคอนลัดที่หน้าหลักของแอปพลิเคชัน ตำแหน่งที่จอดรถ เป็นฟังก์ชันการแสดงตำแหน่งที่จอดรถจักรยานยนต์ โดยจับตำแหน่งที่มีการเชื่อมต่อหรือดับเครื่องยนต์ครั้งสุดท้าย โดยสามารถระบุวัน เวลา และช่วงเวลาที่จอดได้ พร้อมทั้งสามารถกดเพื่อค้นหาเส้นทางกลับไปหารถจักรยานยนต์ ผ่านทางแอปพลิเคชันแผนที่ หรือ Google Map อย่างไรก็ตาม ระบบนี้จะไม่สามารถค้นหารถจักรยานยนต์ได้ ในกรณีที่รถจักรยานยนต์ถูกโจรกรรม การแจ้งเตือนอาการผิดปกติ การแจ้งเตือนอาการผิดปกติ เป็นฟังก์ชันการแจ้งเตือนปัญหาผิดปกติของรถจักรยานยนต์ โดยมีการรายงานปัญหา ช่วงเวลาที่เกิดปัญหา ระบุวัน เวลา และสถานที่เพื่อการวิเคราะห์ข้อมูล พร้อมส่งข้อมูลผ่านทางอีเมล ไปยังบุคคลที่ผู้ขับขี่กำหนดไว้ เช่น ตัวแทนจำหน่ายหรือสมาชิกในครอบครัว การจัดอันดับ สามารถเข้าถึงได้สองช่องทาง ทั้งจากเมนูหลักของแอปพลิเคชัน และจากไอคอนลัดที่หน้าหลักของแอปพลิเคชัน การจัดอันดับเป็นฟังก์ชันเพื่อความสนุกในการใช้งานสำหรับผู้ใช้ โดยสามารถจัดอันดับการขับขี่ในกลุ่มผู้ใช้แอปพลิเคชันด้วยกัน โดยสามารถแข่งขันในแบบระยะทาง ซึ่งสามารถเลือกภูมิภาคได้ ทั้งประเทศไทย หรือทั่วโลก รวมไปถึงการเลือกจัดอันดับในแบบเฉพาะในกลุ่มรถจักรยานยนต์รุ่นเดียวกัน หรือรวมทุกรุ่นที่ใช้แอปพลิเคชันนี้ อีกรูปแบบคือการแข่งขันในแบบจัดอันดับตามคะแนนอัตราการประหยัดน้ำมันได้ ที่สามารถเลือกภูมิภาคและรุ่นรถได้เช่นเดียวกัน และการแสดงผลทั้งสองรูปแบบจะเป็นผลแบบรายวัน ติดต่อเรา ติดต่อเราเป็นฟังก์ชันช่วยเหลือเพิ่มช่องทางในการติดต่อ สอบถาม แจ้งปัญหาให้กับทาง Yamaha พร้อมการแจ้งตอบผ่านทางอีเมลจากระบบ อื่นๆ แถบเมนูอื่นๆ จะแสดงข้อมูลจากระบบที่ควรทราบ เช่น ถามต่อ แนะนำการใช้งาน เก็บประวัติการแจ้งเตือนอาการผิดปกติ ติดต่อเรา และแสดงเวอร์ชั่นของแอปพลิเคชัน ถามต่อเป็นการรวบรวมคำถาม พร้อมคำตอบที่ควรทราบเบื้องต้น เกี่ยวกับแอปพลิเคชัน แนะนำวิธีการใช้งาน คือการแนะนำ แปด ฟังก์ชันหลักของแอปพลิเคชันนี้ ซึ่งจะเห็นได้ภายหลังจากการจับคู่อุปกรณ์ ประวัติการแจ้งเตือนอาการผิดปกติ เป็นช่องทางบันทึกและเรียกดูข้อมูลความผิดปกติของตัวรถในแต่ละครั้ง ติดต่อเรา คือช่องทางการติดต่อ สอบถาม เกี่ยวกับปัญหา รวมถึงสามารถแนะนำการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ในแอปพลิเคชันนี้ได้ เวอร์ชัน คือการแสดงเวอร์ชันของแอปพลิเคชัน เปลี่ยน ซี ซี ยู ใช้งานเมื่อกรณี ซี ซี ยู เกิดปัญหาในการเชื่อมต่อ และช่างของร้านผู้จัดจำหน่าย ได้ทำการเปลี่ยน ซี ซี ยู ตัวใหม่ให้แก่ผู้ใช้งาน ออกจากระบบ เมื่อผู้ขับขี่ไม่ต้องการเชื่อมต่อการรายงาน การแสดงผลของแอปพลิเคชัน สามารถทำการออกจากระบบได้ที่แถบเมนูนี้ ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของฟังก์ชันในการใช้งานแอปพลิเคชัน Y-Connect
ฝากกดไลค์ Subscribe See First แล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยในช่องของ Yamaha Society Thailand นะครับ